ไม่เขาจะให้ เขาจะจุดเป็นรอบก็คือเราไปซื้อแล้วก็ถวายไว้เลย
อันนี้
เดี๋ยวเขาจะจุดมีเวลาจุด
นครศรีธรรมราชนะวัดไอ้ไข่
เราก็จะดูตัวเลขไม่ได้สิว่าปลายประทัดอ๋อดึงหางประทัด
ไม่เขาดึง ใบมาให้เลย
พาเพื่อนมาขอหวย
รวบรวมไป เราอยากไปซื้อแบบตอนไปซื้อที่วัด
เนี่ยเขาอยู่
รถเยอะมากแต่โชคดีมันไม่ติด
ต้องบอกเวลาด้วยว่านี่คือเวลา 9 โมงครึ่งวัดเปิด 9โมงเช้า
เวลาตอนนี้คือ 9 โมงครึ่ง วัดเปิด9โมงเช้าเราลงเครื่องบินมาปุ๊บก็ขับรถมาเลย54กิโลใช่ไหม54กิโล
ประมาณ
ประมาณแล้วก็ชั่วโมงหนึ่ง
แสดงว่ามันไม่รวมมันไม่ติด เขานะเขาก็ซื้อพวกเขาขับรถ ต้องซื้อแต่ละ
ด้านนอกคือด้านไหนเอ่ยไปทางนู้นได้ไหมคะหรือว่า แล้วก็เข้าไปไหว้ด้านในใช่ไหม ข้างในได้จุดธูป ไปซื้อประทัดก่อนไหม คุณจะซื้อไหม
ซื้อ นี่นะครับมาซื้อประทัด
จะถามเขาดิว่า
ถวาย
ไก่ที่ตั้งหน้าบ้านซื้อกันไหน 5,000 นัด ไหวเปล่า 3,000 นัดเท่าไหร่300 บาท
5,000 นัดเท่าไหร่
5,000 นัด500ลูก
ประทัดอย่างเดียว
โทษนะครับที่เราขับรถมามันจะมีไก่อยู่ที่ตั้งหน้าบ้านทุกบ้านมันมีความ
มันมีไก่ตั้งหน้าบ้านนี่เขาตั้งทำไมอะคะ
ตั้งหน้าบ้าน
เชื่อ
ที่เป็นไก่ตัวสูงๆเลย
ที่
ผมเข้ามาทางซอยตรงนี้ครับทุกบ้านจะมี
ตั้งหน้าทางเข้าบ้านอะ
เขาจะขายไก่ไหม้ที่บ้าน
ไก่
ฮะ
มีทุกบ้านเลยทุกหลัง
ฮะมีทุกบ้านเลยอะ
มีทุกบ้านเลย
เออมีหาสีฟ้า
ที่ไก่แบบนี้ตั้งไว้
ต
สีทองัสีอะไรเงี้ย
วใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับอยู่ปากทาง
ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
เขาจะตั้งไว้ขาย
ฮะตั้งไว้ขาย ทุกบ้านเลยนะ
แต่ถ้าว่าตั้งที่ริมถนนนะบนถนนนะท่านเขาของเส้นไหว้เลยของแก้บน
อ๋อแก้บน
อ๋อแก้บน
ใครเอาบ้างมีมา
ถ้าว่าตั้งแค่หน้าร้านไปนี่ของขายแต่ถ้าตั้งริมถนนของแก้บนท่านเพเลยลูก
เอา
แล้วไก่อะครับ
นี่เราซื้
ไก่แล้วแต่เลือกนะมันยังหลายไซนะ
เขาชอบไก่
อไปไหว้นะครับ
ก็ทีนี้ก็ไม่ได้ให้จุดอย่างเงี้ย
นี่ความเชื่อเนาะ
ตักเลี้ยงเขาจุด
อันนี้สายมู
อ๋อ
พาไปแล้วตักเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจุดให้เลยจ้า เขาจะว่าเอาเลขให้เราเก็บแล้วเขาจะพาขึ้นกองแล้วเขาจะได้รวมกันนะ
อ๋อ
ถ้า
เดี๋ยวยังใจ
เดี๋ยวซื้อไก่ด้วย
เลือกไก่
เขาไม่จุดต้องเพื่ออะไรลูกเขาจุดค่อยพาจุด
เอามือวัด มือวัดด้วยมือ
เออ
ผมไม่ได้ วันนี้ใส่รองเท้าแบบคิดว่าฝนจะไม่ตก
ขั้นตอนนะครับตามขั้นตอนที่เราติดไว้หน้าศาลาทั้งสองหลังนะครับ
ตรงนี้
ท่านมีความประสงค์ที่ต้องการให้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
คนเอามา ไหว้มาแก้บน
ได้ดลบันดาลประทานพรช่วยเหลือท่านให้สำเร็จเรื่องหนึ่งเรื่องใดท่านก็บอกกล่าวกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับขอจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กันเอาเองขอเสร็จอย่าลืมนะครับสัญญากับไอ้ไข่บอกว่า
โอ้
หากวันใดนะครับไอ้ไข่ดลบันดาลประทานพรให้ท่านสำเร็จในสิ่งที่ขอสำเร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับท่านจะมากราบไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์แห่งนี้อีกครั้งพร้อมจะนำอะไรมาถวายเพื่อเป็นการแก้บนวันนี้ครับรับ5 บาท10 บาท20 บาท และมารับชุดสังฆทานนะครับไปนั่งรอพระสงฆ์เลยนะครับเพื่อจะทำบุญถวายสังฆทานกรวดน้ำให้กับญาติมิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับรวมทั้งอุทิศส่วนกุศลให้กับไอ้ไข่ในวัดเจดีย์นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ธูปเทียนเอาที่ไหน
พี่เคน
คนรวย
มั่งมี
มั่งมี
เงินทอง
เงินทองขอให้ทุกคนรวยรวยรวยนะคะขอให้ทุกคน
เราจะเอารางวัลที่หนึ่ง
คุณงั้นเราก็ต้องซื้อชุดเดียวกันเนี่ย
<laughs> คนเยอะมาก ที่นี่เขาเป็นที่จุดประทัดกัน แล้วก็อันนี้เป็นประทัดที่ต้องมาถวายในจุด คนเสี่ยงโชคกัน เขาจะทำพิธีแบบนี้แก่แล้วก็ให้คนรอ
นี่ค่ะ ให้ดูไหม
นะแล้วแต่
เราถือให้ มาแล้วรถพี่เคนมาแล้ว
นี่ต้องไปอันนี้ใช่ปะ
นี่แขวนนี่
อันนี้คือเอาไปผูกไว้ใช่ไหมคะ เอากลับบ้านได้เลยอะไรที่เขาผูกไว้คือผูกไว้เพราะอะไรอะคะ อ๋อ อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
นี่พอได้อันนี้มาในนั้นเขาก็จะผูกตรงนี้หรือว่าบางคนก็จะเอาเลขพวกนี้ก็ไปเสี่ยงโชคกันก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ มีประทัก นี่ขนมจีนเมืองคอน โอ้โหร้านใหญ่โต อือหือใหญ่โตน่ากิน มีกับข้าวด้วย น้ำพริก
ชุดละ3 ชิ้น
แต่มันมีตัวอื่นด้วยนะ
ข้าวด้วย ขนมจีน ไปอย่างนี้ เอาขนมจีนชุดเล็กแล้วก็สั่งข้าวแกงไปไหม
ใช่อันนี้ก็อยากกินนะ
น้ำพริกอะไรเนี่ยกะปิเหรอปลาทู
นี่ขนมจีนขนมจีนแล้วก็มีน้ำยา
เข้มข้นแต่ว่าไม่เผ็ด ก็โอเคนะ
แล้วก็กุ้งทอด
มันก็เผ็ดนะเนี่ย
นี่นะ
ไอ้นั่นน่ากิน
ทานขนมจีน อันนี้ก็น่ากิน อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
กุ้งกับใบ อะไรสักอย่าง
ใบครุฑใบครุฑ
ใบกรูด
อร่อยไหมเราเอาน้ำจิ้มลงมานะ
น้ำปลาเอ้ยน้ำเปล่าเราไม่เอาน้ำเปล่าอ่ะ
เราเอาเป๊ปซี่
สั่งไว้ยังไง
ยังเราอยากได้เป๊ปซี่
ขนมจีนแกงหนึ่งนะลูก
มีเป๊ปซี่ไหมคะ คุณเอาน้ำเปล่ากันใช่ไหม
เอาเป๊ปซี่ก็ได้
เอาเป๊ปซี่มีขวดขวดเล็กขวดใหญ่เอาขวดเล็ก2 ขวด
จัดจ้าน
เอาคุณจับที่ขนมจีนขนมจีนเนี่ย
มันต้องตักดูน้ำครับ
อ๋อ
นี่น้ำพริก ชิมน้ำพริก มันได้
เขาไม่มีชุดผักให้หรอวะหรือว่าต้องไปเอาเอง คุณยกให้พวกคุณเลยพวกคุณไม่กิน
อืม
เนาะ
ค่ะ
เจ็บชอบเลย
เลย
คุณจะกินทั้งขวดเลยเหรอ
ต้องไปสั่งน้ำแข็งก่อน
เดี๋ยวให้เขาเอามาให้
กดเนี่ยอีเจ็ดก็คนเดียวก็ไม่พอ
เอาเหรอ
เชื่อดิ โอ้โห แต่น่ากินมาก ถ้าแปลกๆเนาะ เลยนะ
อันนี้น้ำพริกหวาน
ที่บ้านเรียกน้ำยาถั่ว
เออประมาณนั้นแหละ
ที่เขาเรียกน้ำพริก
อันนี้เป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำพริกหวาน
นี่
ตามด้วย
กะทิ นี่น้ำยาป่าใช่ไหม
ยังไม่ได้ชิมอันนี้เลยแต่สองอันนี้อร่อยดี เขาก็หวานไงก็อยู่วันนี้หวาน จริงๆมีไตปลาอยู่นะแต่ว่าเขาบอกถ้าไตปลาก็สั่งเพิ่มเราก็เอาแค่นี้ก่อนฉันเห็นพวกคุณสั่งกันเยอะแล้วฉันยังไม่สั่งไตปลา อันนี้อร่อยสุด
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
ชอบอันนี้เหรอ
ไม่รู้รสชาติเลย
เอาเหรอ
ไม่ว่าจะทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่ว ก็จักได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ไม่มีเปลี่ยนแปลง คิดได้อย่างนี้แล้วสบายใจ วิธีที่7นึกถึงธรรมชาติที่เหมือนกันของสัตว์ทั้งหลาย นี่คือวิธีกำจัดความเครียดสุดท้าย นั่นคือมองให้เห็นความเสมอกัน ระหว่างสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งคนอื่น และตัวเราเองว่าต้องเผชิญความลำบากในสังสารวัฏเหมือนกัน คือต้องอยู่ในครรภ์ ต้องกินอาหาร ต้องดูแลขันธ์ห้า ต้องถูกว่าผู้นั้นจะยากดีมีจนอย่างไร
ตรงนี้ก็เป็นวัด
เขาและเราก็ไม่ต่างอะไรกัน
มหาธาตุนครราชสีมาเอ้ยนครศรีธรรมราช
เราไม่ต้องเครียดเพราะน้อยใจไปอิจฉาเขา ไม่ต้องเครียดไปโกรธเขา หากแต่มองให้เห็นปัญหาต่าง จริงอยู่แม้จะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากหากเราตกอยู่ในภาวะถูกเอารัดเอาเปรียบมากๆแต่ก็ต้องคิดเรื่อง
นครศรีธรรมราช วัดมหาธาตุ
มองให้เห็นว่าตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ เศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด
เราซีประวัติ ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> วัด สวยงามมากครับดูอลังการโอ้ชอบอ่ะ
เหมือนที่เราไปเรียนหมอดู
อืม
คุณตอนคุณเกิดสมมติคุณเกิดวันเดือนปีนี้
อืม
คุณตกฟากอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องไหว้พระธาตุองค์นี้
อืม อ๋อ
เหมือนกับได้พลังด้านนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
เป็นความเชื่อเราเพิ่งรู้ว่าแต่เผื่อเข้ามาปุ๊บฝั่งไหนได้ก็เอาเลย
อืม
อันนี้รูดเพื่ออะไรอ่ะ
อันนี้คือขอพรนะครับ
ฟัง
นี่คือขอพร ขอพลังบวก ขอให้โลก
เขียนชื่อไหมเพราะเดี๋ยวเขาต้องเอาผ้านี้ไปพันพระธาตุใช่ไหม มันไม่ติด
มีทำพิธีถวายผ้าเหลืองนะครับ
ที่บานประตูก็จะมี หลวงพ่อจตุคาม เออข้างใน
ถ่ายได้ป่าวะ ตรงนี้นะครับศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นที่จุดกำเนิดอะไรนะจตุคาม
เขาจำมันนั้นได้ ยืนรอ
ถ่ายรูปเหรอ
ไอเอาคลาสสิก
จังหวัดนครศรีธรรมราช อะไร นี่ตรงนี้มันเป็นจตุคามอยู่ตรงไหนวะที่เขาบอกอยู่ตรงนี้ ข้างเดิมไหม อ่ะแต่ก็ทำหน้าที่หน่อย ไปตาม
ได้จ้ะ
นี่นะครับ ศาลหลักเมือง อ๋อตรงนี้ไงที่เป็นจตุคาม ข้างบนนี้เห็นไหมจะเป็น จตุคามนามเทพที่มาจากตรงนี้ สาธุ นี่เราก็มาหาอ้อยให้กับคนขับรถเรากิน กินสิ
คนนี้เขากินเป็นแท่ง
เอาแก้ว20ก็ได้ค่ะเอาไหม
เอา
ไม่เอาไม่เอา
จะอยากเพิ่มความหวานให้กับตัวเอง พี่เจี๊ยบวันที่เท่าไหร่นะ
ดูหน้ามึงนี่หวานมากเนาะ
17
เบาหวานจะกิน
ต้องร้องคำว่าแปรนหนึ่งทีก่อนแล้วพี่จะให้กิน
<laughs>
แต่17อะไรนะ
เฟฟเธอต้องหาเฟฟก่อน
ก็นี่กำลังไล่เนี่ย
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยสิ
ไม่อร่อยแต่ก็ เฮ้ยแมงวัน
17เฟบใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบ
นี่เรามากินร้านอาหาร ตรงนี้ตรงไหนนะ
ท่าศาลา
นี่ไปกินอาหาร ท่าสาลายเหรอ
ท่าศาลาศาลาสารวัตรเนี้ยเออ
ท่าศาลาศาลาวัด ติดกับทะเลเลยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ อากาศ
มีหาดแค่ตรงนั้นเอง
ดูดี มีหาดด้วย มาลองดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไง ทะเลนครนี่อ่าวไทยนะครับ โอ้โหมีชายหาดเล่นน้ำด้วย เออดี ก้อนใหญ่ นะครับร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับให้ดูร้านอาหาร
ห่อหมกจ้า
ห่อหมกจ้า โอ้โหอันนี้น่ากินมากเลยครับอันนี้คือตำอะไรนะครับ สามเกลือ
ตำสามเกลอ
มาไม่หมดมาแค่นี้
มีเกลอไหนบ้าง เกลือปูเกลือหอยแล้วเกลืออะไรอย่าง
เกลือทะเล เกลือทะเล เกลือภูเขาเกลือหิมะสามเกลือ
ไม่ใช่เกลือ
เกลือ
เกลอเกลอเกลอก็คือเพื่อน
เลือด เอาละ
คุณต้องถ่ายรูปก่อนไหม
ก็ถ่ายรูปแบบ
หรือคุณต้องรอครบแล้วคุณต้องถ่ายรูปไหม
ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้โพสต์อยู่
มันดูไม่น่า
นั่นเอง มันอาจจะเป็นห่อหมกที่แบบ กระอบทั้งอย่างนี้เลยไม่ได้มีฝาข้างบนอะไรเงี้ยมันจะมีห่อหมกที่มีฝาข้างบน
เราก็มีน้ำกะทิ
พอเปิดฝามามันจะเยิ้มๆถูกไหม
แล้วก็จะเรียกน้ำกะทิ
เออ
กินเลยจ้า
กินเลยนะ
จ้า อันนี้คืออาหารแนะนำของเขา อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะวิ่งเข้าห้องน้ำที่สนามบินเลย ดูชีวิต จิตตาม
ไม่ถ่ายแล้วอย่างเงี้ยนะ โอ้ หอยไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด ชิมน้ำ แซ่บ
เป็นไงห่อหมก
โอ้ยเปรี้ยว